สวัสดีฮะ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจ Suzuki เชฟเหน่งพร้อมเสิร์ฟที่จะมาเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆ และรถดีๆ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย 77 จังหวัดเชฟเหน่งไปส่งมอบรถถึงที่ฟรี ไปเสิร์ฟกันถึงหน้าบ้านกันฟรีๆเลยฮะ ก็วันนี้อย่างที่บอกเมื่อวานที่ใครติดตามนะฮะ ก็ เราไปรับน้องแครี่มาจากรังสิตเรียบร้อยนะฮะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถแล้วนะฮะกับ พี่ตักนะฮะ ต้องเรียกพี่ตักเนาะพี่ตักโหเรียกผิดเนี่ยพี่ตักนะฮะพี่ตั๊กนะฮะแล้วก็ของบริษัทไฮโดนะฮะก็ตอนนี้ ทำการส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เจ้าของเขาเรียกว่าผู้บริหารมาลงเองเลยนะฮะผู้บริหารตอนนี้อยู่ในรถนะฮะก็นะฮะกำลังทำการไหว้รถเมื่อกี้นะฮะผู้บริหารบอกว่า จำชื่อไม่ได้อะนะต้องเรียกผู้บริหารแหละบอกว่าเนี่ยพี่ไปซื้อรถเบนซ์นะยังไม่มีใครมาลุมมาถ่ายรูปมาดูแลพี่แบบนี้เลยนะฮะก็คำนี้แบบดีใจมากเลยนะฮะพวกเราทีมงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเชฟเหน่งและพี่ทุงปุ๋ยแล้วก็น้องแมนนี่ช่างภาพเรานะฮะ นะได้ยินคำเมื่อกี้ก็อึ้งเหมือนกันนะฮะบอกว่าเนี่ยพี่ไปซื้อเบนซ์มายังไม่ดูแลพี่แบบนี้เลยนะฮะก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณมากๆเป็นอย่างสูงเลยนะฮะนะจ๊ะตอนนี้ก็ ทำพิธีนะฮะ <laughs> สวยด้วย สัมภาษณ์ได้ไหมคะ สัมภาษณ์ได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สัมภาษณ์อะไรดีนะเขินอ่ะแล้วก็สวยมาก
อ๋อไม่ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะรู้สึกเป็นยังไงคะมาออกรถกับ Suzuki เนาะ ทำไมถึงเลือกกระบะแครี่ฮะ
ขนของได้เยอะ
ไอ
นะคะ แล้วก็ห้น้าฝน สินค้าไม่เปียกค่ะ
เมื่อกี้เราได้ยินคำว่าอะไรนะออกรถเบนซ์ยังไม่แบบมาถ่ายรูปมาอย่างนี้เลย
ใช่
รู้สึกเป็นยังไงฮะ
ค่ะต้อนรับดีมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะเขินเนี่ย
ค่ะ
อะไรอย่างเราเนี่ยเขินเขินเขินเอง
อ๋อ
อ๋อ
บริการดีมากค่ะ แนะนำมาศูนย์นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ไอ้ ขอบคุณนะ เขินเซลเขินเองเขินจริง
ได้ยังคะ
ได้ยังคะ ตอนนี้กำลังรอเลิกนะฮะก็ น่ารัก
ออเดอร์959ค่ะ
959นะฮะ959ทะเบียนรถก็ 95990เอาเธอจำคันไหนเนี่ย
ออกหลายคันวันนี้
ถอยกัน เอาหลายคัน515104เลิก
ค่ะ วันศุกร์ที่ 2วันนี้ออกรถดีค่ะ
959 นันจุดที่2ค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะลงท้ายเลขอะไรก็ได้ขอให้เป็น9โมงแล้วลงท้ายด้วย9
ไอ
ดูเลิกเองค่ะ
้ขอบคุณค่ะ น่ารัก เขิน เขิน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 จริง นะฮะก็นี่นะฮะก็ คุณพี่รับรถแล้วนะฮะมาถึงที่กันเลยนะฮะก็เขินสวัสดีฮะพี่เจมยามานะฮะสวัสดีค่ะก็ เขินเป็นอะไรที่เชฟเหน่งเป็นเรื่องปกติมากที่จะเขินลูกค้าเราเวลาเราทุกคนบอกว่าเนี่ยเชฟเหน่งไลฟ์หน่อยไลฟ์สัมภาษณ์นะฮะอยากไลฟ์ฮะเวลาเราไลฟ์สัมภาษณ์ผ่านไลฟ์เนี่ยเขินมากนะฮะเชฟเหน่งเป็นคนที่เขินเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะเจอลูกค้านะฮะเชฟเหน่งเนี่ยจะเจอลูกค้าในวันที่ส่งมอบรถนะฮะหรือวันที่มาจองรถกันถึงที่เพราะว่าเราขายกันทางออนไลน์นะฮะเชฟเหน่งมีตัวตนจริงๆย้ำนะฮะว่ามีตัวตนจริงๆอย่างอันนี้ผู้บริหารเลยนะฮะ ผู้บริหารนะฮะจำชื่อไม่ได้จริงๆเขินนะเป็นผู้บริหารมารับรถเองนะฮะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ฮะเลือกกระบะแครี่เพราะว่าขนของนะฮะไว้ต่อยอดธุรกิจแล้วก็กันน้ำกันฝนด้วยนะฮะผู้บริหารลงมาเองเลยนะฮะก็ พี่ตากฮะเป็น FC ตั้งแต่ Chevrolet Trailblazer ใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็แนะนำ
แล้วก็แนะนำผู้บริหารเลยชื่ออะไรอยากจำได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันก็
จำไม่ได้
เขินนะ คือแบบนะฮะก็ผู้บริหารก็อย่างที่บอกว่าพี่ตั๊กแนะนำผู้บริหารนะคะบอกว่าเนี่ยมาออกกระบะแครี่สิมาออกกับเชฟเหน่งและพี่ดุมปุ๋ยเพราะว่าเราดูแลกันตั้งแต่เชฟโรเลตนะฮะก็มาออกกระบะแครี่กันขอบคุณนะคะพี่เจมยามานะฮะดูทุกไลฟ์เลยขอบคุณมากๆฮะนะจ๊ะก็อย่างที่บอกนะฮะว่า เราดูแลกันนะฮะก็ตั้งแต่เชฟโรเลตก็ดูแลกันมาเป็นยังไงก็ลูกค้าก็กลับมานะฮะเดี๋ยวเรากำลัง นำฤกษ์นำชัยเดี๋ยวเสร็จแล้วจบจากไลฟ์นี้นะก็ตอนนี้พี่ตั๊กแล้วก็ผู้บริหารนะฮะก็จะขยับเลื่อนรถนะฮะไปด้านหน้าเพราะเดี๋ยวเรา
คนไปหาลูกค้า
ทำไม อะไรแกไม่สน
ไปส่ง
พี่ตั๊กส่งทางไหนอะ ทางนี้เลยเหรอหรือว่าไป อันนี้เลย
ไป เชฟเหน่งไป โบกรถแล้วนะคะ <laughs> Suzuki Carry คันนี้นะคะ ราคาเดิมๆจะอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสริมตู้แบบนี้นะคะ ก็ตอนนี้ปุ๋ยจัดโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าเชฟเน่งจัดโปรโมชั่นนะคะ ตู้ทึบแบบนี้นะคะ ภายในกุอลูมิเนียมนะคะ งานเรียบร้อยนะคะ งานเรียบร้อยมาก นะจ๊ะ แล้วก็ส่วนในของตัวหลังคานะคะ ก็มีการรับประกันนะคะ 1 ปีนะจ๊ะ นี่นะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 42,000 บาทนะคะสำหรับตู้แบบ แน่นๆแบบนี้นะคะ นี่
เดี๋ยวเราจะ move on เพราะเดี๋ยวเราต้องไป ที่นัดหมายไปต่อเพราะว่าเดี๋ยวไปสับรถกับพี่ตั๊กเราจะขับเดินรถ
ไปต่อใช่ พี่ตั๊ก เพราะว่าลูกค้าขยับเอาเลิกแล้วนะคะ
เราจะขับแทน ถูกต้อง
5 โมงไอ้ 9:59 นาที
เพราะว่าพี่เขาเอารถจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมัน
ไป เราไปต่อ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ